สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนนะครับ วิธีเปลี่ยนตลับหมึก Canon นะครับซีรีส์ G นะครับเป็น G3010 นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง test หัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันมีปัญหาตรงไหนนะครับ ผมโดยการกดปุ่มนะครับ รูปเครื่องมือตรงนี้นะครับ1ครั้งนะครับ เราให้ตรงเลือกหัวเลขหนึ่งเป็นรูปเครื่องมือนะครับ จากนั้นเรามากดปุ่มนะปุ่มสีก็ได้ดำก็ได้นะครับ1ปุ่มนะครับ เพื่อเป็นการ test หัวพิมพ์นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าหัวไหนที่มีปัญหานะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยน รอสักครู่ครับ จากนั้นเครื่องก็จะทำการ test หัวพิมพ์ออกมานะครับ เนี่ยพอ test หัวพิมพ์ออกมาเราก็มาดูนะครับผม สังเกตได้ไหมครับ คือหัวสีดำเนี่ยจะมีปัญหานะครับ เวลาเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยหัวสีดำนะครับผม วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ อันนี้คือจะเป็นตลับหมึกเวลาเราไปซื้อมานะครับ นี่จะเป็นเบอร์ของ ตลับหมึกนะครับ CA91 นะครับผม วิธีเปลี่ยนแล้วก็เนี่ยยกฝาเครื่องขึ้นนะครับผม เราแกะตลับนะครับออกมาจากกล่องนะครับ แกะมาปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ BC Black สีดำนะครับ แล้วก็ทำการแกะ จากนั้นเราก็แกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกมานะครับเดี๋ยวเอาแกะตลับก่อน แกะสติกเกอร์ตรงนี้ครับออกมานะครับแล้วก็ตรงนี้อย่าลืมแกะออกนะครับ จะที่ปิดน้ำหมึกไว้นะฮะ แกะออกปุ๊บนะครับแล้วจากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยการขยับสายนะครับ ออกมาให้อยู่ตรงกลางนะครับผม ก่อนที่เราจะยกตรงนี้ขึ้นนะครับ เราต้อง ยกเนี่ยเห็นไหมฮะด้านข้างเนี่ยเพื่อเป็นการทับสายน้ำหมึกมาให้หมึกวิ่งย้อนนะครับ ยกขึ้นนะครับสองฝั่งนะครับ ยกขึ้น นะครับ เวลาเรายกขึ้นเนี่ยมันจะไปกดสายน้ำหมึกไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หมึกตัวนี้วิ่งย้อนกลับเข้าแท้งนะครับแล้วก็วิธีเปลี่ยนก็ พอเรายกสองฝั่งนี้ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ บีบตรงนี้ฮะ บีบแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับยกขึ้นได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนหัวดำนะครับ B ตัวนี้นะครับที่มีปัญหา นะครับเนี่ยสังเกตพอเรายกตัวนี้ขึ้นหมึกตรงนี้มันจะไม่วิ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเรายกตัวนี้ขึ้นนะครับ ยกตัวนี้ขึ้นเพื่อที่ มันจะได้กดสายตัวเครื่องไว้นะครับ จากนั้นเราก็เอาหัวที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดลง นะครับ กดนี้ลงนะครับปึ๊บแล้วก็ตัวบนไปตัว ล็อกสายน้ำหมึกนะครับ กดลงปึ๊บกดลง จากนั้น ปิด ด้านข้างลง ปิดด้านข้างลงนะครับผม เอาเครื่องลงนะครับ แล้วก็ปิดเครื่อง นะครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องใหม่นะครับเพื่อที่เป็นการ test หัวพิมพ์นะครับ เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะ test หัวพิมพ์นะครับคราวนี้ เหมือนเดิมนะครับเราจะ test สีก็กดรูปเครื่องมือนะครับให้ตรงนี้เป็นรูปเครื่องมือแล้วก็กด ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับดำก็ได้สีก็ได้นะครับ รอสักครู่นะครับระบบทำการคลีนหัวพิมพ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้งโรงงานนะครับสามารถปริ้นผ่านมือถือได้นะครับเป็นระบบ Wi-Fi นะครับตัวนี้ Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นเครื่องรุ่นที่เป็น G3010 นะครับรุ่นนี้จะเป็นทั้ง Wi-Fi Direct นะครับ Direct ก็คือสามารถปริ้นผ่านมือถือได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวเราเตอร์นะครับของอินเทอร์เน็ตก็สามารถเปิดเบอร์เปิดสัญญาณ Wi-Fi มือถือแล้วก็ของเครื่องนะครับแล้วก็สามารถสั่งปริ้นได้โดยตรงนะครับผมโดยที่มันไม่ต้องผ่านตัวเราเตอร์นะครับผม Wi-Fi จะมี2แบบนะครับแบบผ่านเราเตอร์ก็คือต้องใช้เราเตอร์เป็น ตัวกลางนะครับเป็นตัวกลางเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นนะครับเพื่อที่จะปริ้นงานได้แล้วก็ เป็น Direct Direct ก็คือเนี่ยฮะเขาจะระบุไว้นะครับ Direct ก็คือปริ้นผ่านมือถือได้โดยตรงนะครับถ้าเป็นพวก Network ก็ต้องปริ้นผ่านพวกเซตค่าให้รู้จักพวกเราเตอร์พวกอินเทอร์เน็ตนะฮะถึงจะใช้งานได้ ใช้เวลานิดนึงนะฮะในการ test หัวพิมพ์เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนหัวใหม่เข้าไป หัวพิมพ์สามารถสั่งเองได้นะครับตามเว็บไซต์ได้นะครับหรือตามร้านค้าทั่วไปได้นะครับ นี่พอเราเทสหัวพิมพ์ออกมานะครับ สังเกตนะครับนะฮะสีดำก็จะออกมานะครับ 100% นะครับผม แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับผมการเปลี่ยนหัวพิมพ์ Canon นะครับซีรีส์ G นะครับ ทุกรุ่นนะครับจะเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับผมติดขัดปัญหาตรงไหนทัก สอบถามใต้คอมเมนต์วิดีโอได้เลยนะครับผมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ